อัจฉริยะค้นหาหลักฐานคดีแตงโมนิดา หวัง ดี เอส ไอ รับเป็นคดีพิเศษ มุ่งมั่นตามหาความจริงให้กับแตงโมนิดามาอย่างเข้มข้นและต่อเนื่อง ล่าสุดนายอัจฉริยะพร้อมด้วยนายเฉลิมพล ประธานชมรมกู้ภัยทางน้ำภาคเจ็ด พร้อมด้วยสื่อมวลชน ลงเรือตามหาความจริง เพื่อร่วมกันค้นหาพยานหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา ซึ่งเป็นจุดที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุเอาไว้ว่าแตงโมตกเรือบริเวณจุดนี้ โดยมีการใช้อุปกรณ์พิเศษในการตรวจสอบวัตถุใต้น้ำ โดยนายเฉลิมพลกล่าวว่า ได้รับการติดต่อมาจากนายอัจฉริยะ เพื่อร่วมค้นหาหลักฐานในคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดา โดยจะค้นหา สาม จุดได้แก่ จุดตก จุดพบร่าง และจุดต้องสงสัย และสำหรับภารกิจวันนี้จะลงไปถ่ายรูปใต้น้ำ เก็บทรายด้วยความลึกประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร พร้อมด้วยโลหะต่างๆ เพื่อนำมาวิเคราะห์ว่าเป็นอาวุธตามที่มีการตั้งข้อสงสัยหรือไม่ ด้านนายอัจฉริยะเปิดเผยกับทีมข่าวว่า การลงเรือในวันนี้คือ การได้นำผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการหาพยานวัตถุสำคัญ และจะมีการถ่ายภาพใต้น้ำบริเวณที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุเอาไว้ว่าแตงโมตกเรือ โดยได้เตรียมค้นหาหลักฐานทั้งหมด สาม จุด คือจุดที่คาดว่าแตงโมตกเรือ ซึ่งอยู่ห่างจากจุดตำรวจแถลง หนึ่งร้อย เมตร จุดพบร่างและจุดท่าทราย ซึ่งจากกล้องวงจรปิด พบว่ามีการจอดเรือที่ท่าทรายของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่ง ในช่วงเวลาใกล้เคียงกับเกิดเหตุ โดยคาดว่าใช้เวลาการค้นหา สามถึงสี่ ชั่วโมง ทั้งนี้เป้าหมายวันนี้นายอัจฉริยะกล่าวว่า ต้องเจอผ้าลูกไม้สีขาวที่แตงโมสวมใส่ในวันเกิดเหตุ แก้วไวน์และมีดพับ โดยจะขึ้นมาเก็บรวบรวมหลักฐานและจะส่งให้กับกรมสอบสวนคดีพิเศษในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมนี้ พร้อมกับหลักฐานทั้งหมดที่ตนเองได้รวบรวมมาก่อนหน้านี้แล้ว โดยคาดหวังไว้ว่า ดี เอส ไอ จะรับเป็นคดีพิเศษ เพื่อเริ่มนับหนึ่งใหม่ในการพิสูจน์หลักฐานใหม่อีกครั้ง ส่วนผู้เชี่ยวชาญที่พามาร่วมกันค้นหานั้น ได้รับการรับรองมาแล้ว และเคยไปปฏิบัติภารกิจที่ถ้ำขุนน้ำนางนอนมาแล้ว